บทที่ 16 ภัทเทกรัตตคาถา Atītaṃ nānvāgameyya nappaṭikaṅkhe anāgataṃ. บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง Yadatītampahīnantaṃ appattañca anāgataṃ. สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึง ก็เป็นอันยังไม่ถึง Paccuppannañca yo dhammaṃ tattha tattha vipassati, asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ taṃ viddhā manubrūhaye. ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆ ได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆ ให้ปรุโปร่งเถิด Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve. พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง Na hi no saṅgarantena mahāsenena maccunā. เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย Evaṃ vihārimātāpiṃ ahorattamatanditaṃ, taṃ ve bhaddekarattoti santo ācikkhate munīti. พระมุนีผู้สงบ ย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล บทที่ 17 อภิณหปัจจเวกขณปาฐะ Jarādhammomhi jaraṃ anatīto. เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ Byādhidhammomhi byādhiṃ anatīto. เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ Maraṇadhammomhi maraṇaṃ anatīto. เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ Sabbehi me piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvo. เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่า จักต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสสโกมหิ กัมมทายาโท กัมมโยนิ กัมมพันธุ กัมมปฏิสรโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาโทภวิสสามิ เราจักทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจักเป็นทายาท คือว่าจักต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจจเวกขิตพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันทุกๆวันเทอญ บทที่ 18 พรหมวิหารภาวนา Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya susamāraddhāya ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhā. Katame ekādasa? Sukhaṃ supati, sukhaṃ paṭibujjhati, na pāpakaṃ supinaṃ passati, manussānaṃ piyo hoti, amanussānaṃ piyo hoti, devatā rakkhanti, nāssa aggi vā visaṃ vā satthaṃ vā kamati, tuvaṭaṃ cittaṃ samādhiyati, mukhavaṇṇo vippasīdati, asammūḷho kālaṃ karoti, uttariṃ appaṭivijjhanto brahmalokūpago hoti. Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya susamāraddhāya ime ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhā. Atthi anodhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Atthi odhiso pharaṇā mettā วิมุตติ อัตถิ ทิสา ผะระณา เมตตาเจโตวิมุตติ กตีหากาเลหิ โอทิโส ผะระณา เมตตาเจโตวิมุตติ กตีหากาเลหิ โอทิโส ผะระณา เมตตาเจโตวิมุตติ กตีหากาเลหิ ทิสาผะระณา เมตตาเจโตวิมุตตติ ปัญจหากาเลหิ อโนทิโส ผะระณา เมตตาเจโตวิมุตติ สัตตหากาเลหิ โอทิโส ผะระณา เมตตาเจโตวิมุตติ ทัสหากาเลหิ ทิสาผะระณา เมตตาเจโตวิมุตติ กตเมหิ ปัญจหากาเลหิ อโนทิโส ผะระณา เมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพ สัตตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหรันตุ สัพเพ ปาณา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหรันตุ สัพเพ ภูตา อเวรา <coughs> อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหรันตุ สัพเพ ปุคคลา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหรันตุ สัพเพ อัตตภาวะปริยาปันนา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหรันตูติ อิเมหิ ปัญจหากาเลหิ อโนทิโส ผะระณา เมตตาเจโตวิมุตติ กตเมหิ สัตตหากาเลหิ โอทิโส ผะระณา เมตตาเจโตวิมุตติ สัพพา อิตถิโย อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหรันตุ สัพเพ ปุริสา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหรันตุ สัพเพ อริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหรันตุ สัพเพ อนริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหรันตุ สัพเพ เทวา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหรันตุ สัพเพ มนุสสา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหรันตุ สัพเพ วินิปาติกา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหรันตุติ อิเมหิ สัตตหากาเลหิ โอทิโส ผะระณา เมตตาเจโตวิมุตติ กตเมหิ ทัสหากาเลหิ ทิสาผะระณา เมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพ ปุรัตถิมายะทิสายะ สัตตาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหรันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะทิสายะ สัตตา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง pariharantu. Sabbe uttarāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya ภูตาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหรันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ อนุทิสายะ ภูตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหรันตุ สัพเพ อุตรายะ อนุทิสายะ ภูตา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหรันตุ สัพเพ ทักขิณายะ อนุทิสายะ ภูตา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหรันตุ สัพเพ เถถิมายะ ทิสายะ ภูตา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหรันตุ สัพเพ อุปาริมายะ ทิสายะ ภูตา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหรันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะ ทิสายะ ปุคคลา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหรันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ ทิสายะ ปุคคลา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหรันตุ สัพเพ อุตรายะ ทิสายะ ปุคคลา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหรันตุ สัพเพ ทักขิณายะ ทิสายะ ปุคคลา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหรันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะ อนุทิสายะ ปุคคลา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหรันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ อนุทิสายะ ปุคคลา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหรันตุ สัพเพ อุตรายะ อนุทิสายะ ปุคคลา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหรันตุ สัพเพ ทักขิณายะ อนุทิสายะ ปุคคลา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหรันตุ สัพเพ เหถิมายะ ทิสายะ ปุคคลา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหรันตุ สัพเพ อุปาริมายะ ทิสายะ ปุคคลา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหรันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะ ทิสายะ อัตตภาวะปริยาปันนา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหรันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ ทิสายะ อัตตภาวะปริยาปันนา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหรันตุ สัพเพ อุตรายะ ทิสายะ อัตตภาวะปริยาปันนา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหรันตุ สัพเพ ทักขิณายะ ทิสายะ อัตตภาวะปริยาปันนา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหรันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะ อนุทิสายะ อัตตภาวะปริยาปันนา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหรันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ อนุทิสายะ Attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā puratthimāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā pacchimāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā uttarāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā dakkhiṇāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā puratthimāya anudisāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā pacchimāya anudisāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā uttarāya anudisāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā dakkhiṇāya anudisāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā heṭṭhimāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā uparimāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī อัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายติสายาปุริสาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายติสายาปุริสาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพ ปุรัตถิมายติสายาอริยาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายติสายาอริยาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายติสายาอริยาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายติสายาอริยาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายาอริยาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาอริยาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายาอริยาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายาอริยาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพเหติมายติสายาอริยาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายติสายาอริยาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ ปุรัตถิมายติสายาอริยาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายติสายาอริยาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายติสายา อนัริยาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายติสายาอนัริยาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพ ปุรัตถิมายานุทิสายาอนัริยาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายานุทิสายาอนัริยาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายานุทิสายาอนัริยาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายานุทิสายา อนัริยาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพเหติมายติสายา อนัริยาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายติสายาอนัริยาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายติสายเทวาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายติสายเทวาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพ Uttarāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya วินิปาติกา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหรันตุ สัพเพ ทักขิณายะ อนุทิสายะ วินิปาติกา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหรันตุ สัพเพ เหถิมายะ ทิสายะ วินิปาติกา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหรันตุ สัพเพ อุปาลิมายะ ทิสายะ วินิปาติกา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหรันตูติ <coughs> ขอโทษครับ อิเมหิ ทสหากาเลหิ ทิสาผรณา เมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัง สัตตานัง ปี ละนังวัชเชตวา อปิ ละนายะ อุปคาตังวัชเชตวา อนุปคาเตนะ สันตาปังวัชเชตวา อสันตาเปนะ ปริยาทานังวัชเชตวา อปริยาทาเนนะ วิเหสังวัชเชตวา อวิเหสายะ สัพเพสัตตา อเวริโนโหนตุมาเวริโน สุขิโนโหนตุมาทุกขิโน สุขิตัตตาโหนตุมาทุกขิตัตตาติอิเมหิอัตถหากาเรหิสัพเพสัตตาเมตตายาติเมตตาตังธัมมัง เจตายติติเจโตสัพพยาปาทะปริยุทธาเนหิมุจจติติวิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตา ธัมมวิหารภาวนานิสิตา บทที่ 19 เทวตาอุยโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขาภยปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายาสีรังลาขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะขังพันธามิสัพพโส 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 Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู 68 ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์สร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ